สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาพบกับ Astro Oui อีกครั้งกับการทำนายดวงประจำเดือนนะคะสำหรับเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็มีเหตุการณ์น่าตื่นเต้นอีกหลายเหตุการณ์เลยนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปในรายละเอียดแต่ละวันเนี่ยพี่อุ๋ยอยากจะพูดถึงปรากฏการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตของเราละ ซึ่งก็คือดาวพลูโตที่อยู่ใน ยี่สิบเก้า องศาราศีมกร แล้วเขาอ่ะกำลังเล็งอยู่กับดาวอังคาร ซึ่งจะเป็น aspect ที่ ตรงจะจะเลยแบบ exact เลยนะคะ ในวันที่ สาม พฤศจิกายน ซึ่งดูที่ องศาของเขานะคะ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า ก็แปลว่าถ้าสมมติคุณมี ดาวส่วนตัวที่องศาปลายๆเนาะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า แล้วก็ต้นๆขององศาของราศีฟิกซ์นะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง ของ เอ่อ อ๋อ ถ้าองศาปลายมันจะเป็นคาร์ดินัลเนาะ มกร กุม มกร กรกฎ เมษ ตุล ส่วนราศีฟิกซ์ก็คือ กุม สิงห์ พิจิก พฤษภนะคะ ซึ่ง การเล็งกันเนี่ยค่ะ ของดาวพลูโตกับดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวที่พูดถึงความรุนแรงทั้งคู่อ่ะ มันจะมีการปะทะกันระหว่างคนสองกลุ่ม แล้วก็ไม่มีใครยอมใครนะคะ หรือว่าจะมีการ แตกสลายของอำนาจเก่าที่พี่อุ๋ยพูดบ่อยๆเนาะ เพราะว่าราศีมกรมันเป็นราศีที่เป็นเรื่องที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานหรือสิ่งที่อยู่มานานนะคะ แล้วดูนะคะ เหตุการณ์ที่ผ่านมา ตั้งแต่พลูโตเข้ามาอยู่ในราศีเนี่ย คือเขาถอยหลังมาแค่สามเดือนแล้วตั้งแต่เดือน September นะคะ จนกระทั่งปัจจุบันน่ะ มันก็เราก็จะพบว่าคนที่มีดาวอยู่ใน ยี่สิบเก้า องศาราศีมกร หรือราศีคาร์ดินัลใดๆนะคะ เขาจะถูกเปิดโปง เออ ได้ ใช้คำว่าเปิดโปงได้เลย อย่างคนแรกเนี่ยก็คือ พี ดิดดี้ เนาะ ซึ่งพี่อุ๋ยทำคลิปไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่อุ๋ยแปะลิงก์เอาไว้ให้ว่า พี ดิดดี้ จะไปดูได้ที่ลิงก์ไหนตรงมุมด้านขวานะคะ แล้วเนี่ยค่ะ เพราะว่าเขามีดาวอังคารอยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศาราศีมกร ซึ่งดาวพลูโตเนี่ยกลับเข้ามากลับเข้ามาดีลกับเขาโดยตรงเลยเนาะ ส่วนดาวอังคารก็คือหมายถึงมวลชนหรือคนอื่นเนี่ย ก็อยากจะรู้จัก อยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นใน ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาที่ดิดดี้อ่ะ เขาได้สร้างความเจ็บปวดให้กับ คนหลายๆคนเลยนะคะ ฝั่งเมืองไทยนะคะ ก็จะมี เนี่ยค่ะ คือพี่อุ๋ยก็ไปดูว่า เอ่อ การเปิดโปงของกระบวนการ Big Big Boss ทั้งหลายเนี่ยนะคะ ของ The Icon เนี่ย คนที่โดนจับเนี่ย คือพี่อุ๋ยไม่ได้เช็คหมดนะ พี่อุ๋ยเช็คแค่ Paul กันแล้วก็แซม ซึ่งทั้งสามคนนะคะมีจุดส่วนตัวดาวส่วนตัวอยู่ที่คาร์ดินัลองศาปลายๆทั้งสิ้น อย่างพอนี่คือเขาเกิดวันที่ สิบ พฤษภาคม หนึ่งเก้าแปดสี่ เนาะ คือทั้งสามคนเนี่ยเราไม่รู้เวลาเกิดนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ว่าดาวพวกนี้ค่ะมันจะอยู่ประจำที่ก็ก็ไม่ต้องรู้เวลาเกิดก็ได้ อย่างคุณพอเนี่ยค่ะ เขามีดาวพุธอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศาราศีเมษ ซึ่งยังไงคะ ก็ถูกฉากด้วยดาวอังคารกับพลูโตเห็นไหม คุณกันนะคะ ก็จะมีดาวอังคารอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาราศีตุล ก็ถูกฉากด้วยอังคารกับพลูโต แล้วก็คุณแซมนะคะ เกิดวันที่ สอง มกราคม หนึ่งเก้าหกสาม มีดาวพุธอยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศาราศีมกรพอดีเลย เออ เนี่ยค่ะ ก็เลยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญไหมคะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญไหม ที่สี่ตัวอย่างที่พี่ยกมาเนี่ย คือเป็นกลุ่มคนที่มีดาวอยู่ปลายๆองศาราศีคาร์ดินัลทั้งหมด แต่คนที่อย่างอย่างพวกเราอะบุคคลทั่วไปอะเป็นก็เป็นไปได้ที่จะมีองศาปลายๆนะคะ อยู่ราศีคาร์ดินัล แต่ถ้าเราไม่เคยทำความเดือดร้อนให้ใคร พลูโตเขาก็จะไม่เปิดโปง เพราะมันไม่มีอะไรให้เปิดโปง เข้าใจไหม อย่างมากก็อาจจะมีคนมาหาเรื่อง แต่ถ้าเราอะยืนหยัดในความดี ไม่มีอะไรจะมาทำร้ายเราได้นะคะ เพราะว่าความดีเท่านั้น ความซื่อสัตย์ความเที่ยงตรงความจริงใจเท่านั้น ถึงจะทำให้คุณเนี่ยรอดพ้นไปจากทุกวิกฤตการณ์ โอเคไหม แต่ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยแอบทำ แอบทำชั่ว แอบเป็นคนไม่ดี แอบโกง แอบโกหก เนี่ยแหละค่ะ เมื่อถึงเวลามันจะโดนเปิดเผย ไม่ว่าจะ ไม่ว่าจะซ่อนหรือว่าเก็บงำได้ดีแค่ไหน ก็พี่อุ๋ยก็จะให้ดูนะคะว่ามันเห็นเป็นรูปธรรมจริงๆ อะไรที่อยู่บนท้องฟ้าเนี่ย กับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบนโลกเนี่ย มัน มัน มันหลอกกันไม่ได้เลยนะคะ ตัวเลขนี่บ่งบอกเลยนะคะ แล้วก็เราก็จะเริ่มต้นเดือนมิถุนพฤศจิกายนด้วย New Moon เลย มาถึงก็วันที่หนึ่งก็เป็น New Moon เลยจ้า อยู่ที่ เก้า องศาของราศีพิจิกนะคะ ใครมีก็เข้าไปดูในชาร์ตของคุณนะคะ ราศีพิจิกของคุณคือเรือนชะตาไหน เรือนชะตานั้นจะมีความเริ่มต้นใหม่ ก็คือจากเนี้ยไปหกเดือนเนี่ยจะมีการเริ่มต้นใหม่เกี่ยวกับเรื่องนั้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนลัคนาพิจิก คุณก็จะมีการมุมมองหรือการใช้ชีวิตใหม่ ไลฟ์สไตล์ใหม่ๆ หรือแม้แต่หน้าตาการเปลี่ยนลุคใหม่ๆก็ก็ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณมีดาวส่วนตัวอยู่ที่ เก้า องศาราศีพิจิกเนี่ย ดาวนั้นนะคะ ก็จะได้รับการ เอ่อ renovate หรือว่า renew ทำอะไรใหม่ เริ่มต้นใหม่ในเรื่องที่เกี่ยวกับเป็นหัวข้อนั้นๆ อย่างเช่นถ้าดาวอังคารเราก็จะมีพลังใหม่ รู้สึกมีความฮึกเหิมขึ้นมา ถ้าเป็นดาวศุกร์ก็จะเป็นเรื่องเงิน เรื่องความรัก เรื่องความสวยงาม เนาะ แล้วในท้องฟ้าของวันนิวมูนเนี่ย เป็นท้องฟ้าที่ดี เนื่องจากว่า มี Grand Trine ในธาตุน้ำนะคะ Grand Trine ก็หมายถึงว่ามีดาวครบทั้งสามดวงในราศีธาตุเดียวกัน ซึ่งเราก็จะพบว่าราศีมีนมีเนปจูนอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ราศีพิจิกมีดาวพุธอยู่ที่ ยี่สิบแปด องศานะคะ แล้วก็ดาวอังคารก็เขาก็ประจำการอยู่ตรงนี้เนาะ โดนพลูโตเล็งอะ พลูโตเล็งไม่เป็นไรค่ะ เขาเปิดโปงแค่เฉพาะความชั่วร้าย แต่ถ้าเราไม่ใช่เป็นคนไม่ดี เราก็จะได้ enjoy กับ Grand Trine นี้นะคะ โดยเฉพาะยิ่งคนที่มีธาตุน้ำ แล้วก็ดาวดาวยูเรนัสเนี่ยก็อยู่ที่องศาปลายๆเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่มีราศี fix ก็อาจจะโดนกุมฉักเล็ง แต่ว่าถ้ามีธาตุน้ำเนี่ยเราจะได้รับโอกาสดีๆจากคุณดาวยูเรนัส ซึ่งจะหมายถึง New Beginning ที่มีความน่าตื่นเต้น มีการช่วยเหลือจากหลายๆคน ดาวเสาร์ก็ส่งพลังมาช่วยเห็นไหม จึงทำให้มีคนช่วยแล้วก็มีความมั่นคงยั่งยืน จึงเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการเริ่มต้นใหม่ จะทำใดๆทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ก็ไปประกบชาร์ตให้ดูว่าดวงกำเนิดเราอะโดนอะไรในดาวสำคัญ โอเคไหม ต่อมาวันที่สองเลยนะคะ นี่จะแบบเรียงกันไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ เรียงติดปั๊บปั๊บปั๊บเลยค่ะ อ่า ก็จะเป็นดาวพุธนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศา องศาเดียวกับพลูโตกับอังคารเห็นไหม ซึ่ง อ่ะ พุธเข้ามาเกี่ยวข้องในนี้อีกก็จะหมายถึงเราสามารถใช้การสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ อาจจะใช้การใช้วันนี้ในการตัดสินใจบางอย่าง เนื่องจากว่าเราจะตัดสินใจได้อย่างเฉียบขาด เราไม่มีความทำให้เรามีความโฟกัส มีสมาธิในเรื่องที่คิด แล้วก็รู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำ เพราะว่าพลูโตเขาจะส่ง หกสิบ องศามาหาดาวพุธ จึงทำให้เราอะค่อนข้างที่จะรู้มากกว่าคนอื่น หรือรู้ในสิ่งที่ลับๆที่คนอื่นไม่บอก เช่นแบบเวลาเขาพูดอะไรออกมา เราจะรู้แล้วว่าทำไมเขาถึงถึงพูดอย่างนี้ มันมันมี intention อะไรข้างในคำพูดนั้น หรือบางคนก็จะค้นพบสิ่งที่เขาตามหามานานเนาะ หรือเป็นความลับก็ได้นะคะ ก็ใช้ energy ของดาวพุธที่ได้รับผลดีจากทั้งคู่เนี่ย ให้ให้บังเกิดผลสำหรับตัวเองเนาะ ต่อมานะคะวันที่สามก็ได้เกริ่นไปตั้งแต่ต้นแล้วนะว่าอังคารพลูโตเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการเปิดโปงความรุนแรง ถ้ามีคนมาขัดแย้งกับเรา เรา เราก็จะรู้สึกว่าทำไมถึงต้องมาแข่ง เราไม่เคยไปแข่งกับใคร เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นการแข่งขันแบบเชื่อดเฉือน หรือมีคนมาแบบมาว่าเรา แล้วก็อีกหนึ่ง opposition ก็คือดาวศุกร์เล็งดาวพฤหัส แต่อันเนี้ยสองอันเนี้ยเขาเล็งกันแล้วจะทำให้เรารู้สึกอยากใช้เงิน อยากจะออกไปบันเทิงแล้วรู้สึกเครียดเหลือเกิน เออ มันมีอะไรมากมาย แล้วเหตุการณ์ช่วงปลายปีเนี่ยค่ะ มันก็มีแบบของเซลล์เยอะ หรือว่า เอ่อ อีเวนต์ตรงนู้นตรงนี้ แล้วเดือนนี้ก็จะมีลอยกระทงเนาะ แล้วก็ปลายปีก็จะมี New Year มีคริสต์มาสอีก ทุกคนก็เลยรู้สึกว่า เออ เราอยากทำงานให้ได้เงินเยอะๆ เพื่อที่จะได้ปลายปีเราจะได้ใช้จ่ายได้อย่างเต็มที่นะคะ มันจะเป็น aspect ของการใช้จ่ายเงิน ต่อมาวันที่สี่ วันที่สามนี่พูดไปแล้วเนาะ เรื่อง opposition ส่วนวันที่สี่ก็เป็นวันจันทร์นะคะ เป็นวันที่ดีมากๆเลย เนื่องจากว่าดาวเสาร์เนี่ย เขาอยู่ที่ สิบสอง องศาใช่ไหม แล้วก็พระอาทิตย์อยู่ที่ สิบสอง องศาเหมือนกัน จึงทำให้มีการ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศากันเกิดขึ้น ก็ แล้วอังคารก็เลิกฉาก ไอ้เลิกเล็งกับพลูโตแล้วเนาะ เพราะว่าเขาเข้าราศีสิงห์มาละ ก็เปลี่ยนโหมดเลยจ้ะ การ การทะเลาะเบาะแว้งกันเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ เอ้า อยู่ดีๆก็หยุดไป แล้วก็กลายเป็นว่าทุกคนมาขยันทำงาน แล้วถ้าวันนี้คุณอยากจะทำอะไรใดๆในธุรกิจ การเจรจาเซ็นสัญญากัน ไม่ว่าอะไรใดๆที่คุณอยากให้มัน long lasting อะค่ะ อยู่ไปยาวๆ อยู่ชั่วชีวิตเลยก็ได้ ก็ให้ทำในวันนี้จะเป็นวันที่ดีนะคะ ข้ามมาเลยค่ะ ข้ามหนึ่งสัปดาห์มาเลย แล้วก็มาที่วันเสาร์ที่เก้านะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะจะมีดาวศุกร์ฉากกันกับเนปจูน เห็นไหมที่ ยี่สิบเจ็ด องศา เอ่อ ธนูกับมีนนะคะ จึงทำให้เราคุยกันไม่รู้เรื่องแบบว่าเข้าอย่าไปเข้าสังคม เพราะว่าเราจะงง เราจะงงในในพฤติกรรมของมนุษย์ เพราะเราไม่ค่อยเราจะมองอะไรได้เห็นไม่ชัด แล้วก็ถ้ามีความรักความรักของเราก็ยังไม่ค่อยชัดเจน หรือไม่ก็เราตั้งความหวังไว้สูงเกินไป สูงเกินกว่าที่ อีกฝ่ายจะทำได้นะคะ นอกจากนี้ เอ่อ ยังเป็น first quarter moon เนาะ ก็คือ พระอาทิตย์อยู่ในราศีพิจิก แต่ว่าพระจันทร์อยู่ในราศีกุมเขาฉากกัน เขาก็ ก็คุยกันไม่รู้เรื่อง แล้วก็เชอะหันหน้าไม่หันหน้าเข้าหากันนะคะ การสแควร์กันเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าอยากได้อะไรบางอย่างแต่มันไม่ได้ ไม่ไม่เป็นดั่งใจ หรือเราจะดีไหม เราเกิดความลังเลสงสัยในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าคุณไปทำเรื่อง เอ่อโหราศาสตร์เรื่องจิตวิญญาณ อันนั้นก็จะดีไปเลยเนาะ มันจะไม่ใช่ความหมายแย่ละ เพราะเนปจูนคือเรื่องของสิ่งที่จับต้องไม่ได้นะคะ และต่อมาก็จะเป็นวันที่ สิบสอง November นะคะ จะมีดาวพุธที่ฉากกันกับดาวเสาร์ เพราะว่าอยู่ที่ สิบสอง องศาเหมือนกันเห็นปะ จึงไม่ใช่วันที่ดีที่เราจะไปเจรจาหรือเซ็นสัญญาหรือ promise ให้คำมั่นสัญญากับใครว่าเราจะทำเพราะเราจะทำไม่ได้ หรือถ้าเซ็นสัญญาเงี้ยเราก็จะพลาดในสิ่งที่เป็นรายละเอียด fine print ทั้งหลายนะคะ เพราะฉะนั้นอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆเอาวันนี้มาทำ research ดีกว่า มาศึกษาหาข้อมูล ลองทำวิจัยในเน็ตให้มันมากขึ้นซิก่อนที่จะลงมือตัดสินใจเลือกอะไรไปนะคะ แล้วก็มาเป็นวันที่วันลอยกระทงนะคะ ซึ่งก็คือตรงกับวันศุกร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายนเนาะ วันเพ็ญเดือน สิบสอง น้ำนองเต็มตลิ่งคราวนี้ ฟูลมูนอยู่ที่เพริจีนะคะ ก็คือพระจันทร์จะดวงกลมโตมากทุกคนเตรียมกล้องขึ้นไปถ่ายได้เลย แล้วก็หวังว่าวันนั้นมันจะเป็นท้องฟ้าเปิดนะคะ เพราะว่าพี่อุ๋ยชอบมากเวลาเป็นฟูลมูนเนี่ยแบบมองขึ้นไปแล้วมันมีความสุขอะแต่ but <laughs> ลอยกระทงนี้ จะมีคุณยูเรนัสอยู่ข้างๆดาวดาวจันทร์ค่ะ ยูเรนัสจ้าทำไมเธอทำอย่างนี้กับฉัน แล้วเธอทำอย่างเงี้ยทุกๆลอยกระทงไหม และทุกๆพฤศจิพฤศจิกาพี่อุ๋ยจำได้มาเป็นเวลา สามสี่ ปีแล้วนะ เพราะว่า ยูเรนัสที่แปลว่าความฉับพลันตกใจไม่คาดฝันเนี่ย เขาจะอยู่ที่ราศีพฤษภอยู่ตรงนี้ มาเนิ่นนานแล้วนะ อยู่เจ็ดปีนะคะ แล้วเขาเนี่ยพระจันทร์ก็อยู่ใกล้เขาเชียแบบ อืม ก็เลย จะมีอะไรที่เราไม่คาดฝันเกิดขึ้น สมมุติว่าเราจะไปลอยกระทงกับแฟน เราก็ มันจะมีความแบบไม่เข้าใจกันหรือ หรือเราคุยกันไม่รู้เรื่อง หรือมี แทนที่จะเป็นสองคน แต่แบบเขาพาเพื่อนมาแบบเป็นสิบอะไรเงี้ย ก็ ก็จะมีความที่แบบ อ้าว ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ คือนี่ก็คือเหตุการณ์เบาๆนะ แต่แบบมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าสมมติคุณมี องศาที่ ยี่สิบสี่ นะคะ พฤษภพิจิก ที่หัวเราะเพราะพี่อุ๋ยก็มีนะคะ แต่ละดาวอังคารชื่อตรงนั้นจะโดนอะไรนี่ คือทุกๆพฤศจิกา พฤศจิกาเนี่ยพี่อุ๋ยจะแบบมีอะไรแบบนี้ประจำ อย่างมีอยู่ปีนึงก็คือเรา ตอนนั้นเราอยู่แคนาดาเนาะ แล้วเราก็จะไปเรียนเต้นนะคะ แล้วปรากฏว่าไปเท่าไหร่ก็ไปไม่ถึง ต่อให้เปลี่ยนโหมด เอ่อ การเดินทางอะค่ะ เป็นแท็กซี่ เป็นรถเมล์ เป็น คือเราไปไม่ถึงสักที เหมือนมีคนมาห้ามไม่ให้เรา ไปทำในสิ่งที่เราอยากจะทำ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็สร้างความหงุดหงิดใจเนาะ แต่มันก็เป็นอะไรที่มันยังก้าวข้ามผ่านได้ แต่ถ้าเป็นแบบสิ่งที่มันเป็นเรื่องใหญ่โตแบบ เฮ้ย ทำไมไม่เคยบอกฉันเรื่องนี้มาก่อน อันนี้มันก็ ค่อนข้างจะก้าวข้ามผ่านยากเหมือนกันนะคะ พี่ก็หวังจะไม่มีใครโดนนะคะ วันนี้เองนะคะ จะเป็นวันวันที่ดาวเสาร์เนี่ยเขา turn direct เห็นไหมจะมีตัว เอส ที อยู่ข้างๆ ก็คือ เขาตอนแรกถอยหลังอยู่ดีๆ เขากำลังจะเดินหน้าด้วย speed ปกติแล้ว ดาวเสาร์ก็จะมีพลังขึ้นมา และชาวราศีลัคนามังกรลัคนากุมคุณจะรู้สึกว่าชีวิตอ่ะมันจะ เดินเร็วขึ้น จากที่เดิมเคยรู้สึก stuck รู้สึกว่าติดขัด หลายๆอย่างมันจะคลี่คลายแล้ว แล้วเราเราจะก้าวไปข้างหน้าได้อย่าง มันจะว่องไวขึ้น หรือว่าบ้านไหนใดๆของคุณเลยนะคะ ที่เป็นราศีมังกรกับราศีกุม บ้านนั้นจะเป็นจะจะ move on ได้ดี เนี่ย Full Moon Perigee จะทำให้พระจันทร์ดวงกลมโต เสร็จแล้วดาวศุกร์ก็ยังไปอยู่ ในองศาเดียวกับมุมกับ node เนาะไหนจ๊ะ อ๋อ เออ ก็ไม่เชิงองศาเดียวกันหรอก แต่ว่าถ้าวันศุกร์อะใช่ เออดาวศุกร์จะอยู่ที่ สาม องศา แล้ว node node of moon นะอยู่ที่ สาม องศาเหมือนกัน นี้บางโหรก็บอกว่า จึงไม่ใช่เวลาที่จะเข้าไป enjoy หรือปาร์ตี้ หรือเข้าไป คือ ออกไปปาร์ตี้ข้างนอกอะเข้าใจค่ะ ศุกร์ลอยกระทงอะมันต้องมีงานจัดอยู่แล้วละทุกที่ แต่ว่าถ้าพี่ถ้าฟังพี่อุ๋ยนะ พี่อุ๋ยขอให้อยู่บ้าน ลอยกระทงทางเน็ต หรือไม่ก็ลอยกระทงแถวบ้าน เสร็จรีบกลับบ้าน เพราะว่าไม่ใช่วันที่ควรจะออกไปอยู่ในฝูงชน หรือว่าไปอยู่กับคนอื่น เราจะเกิดการผิดใจกันนะคะ เอ่อ บางคนก็เกิดการแยกจากกันกับคนรักด้วย แล้วบวกกันกับ Saturn Station เนี่ย ก็จะมีคน ลาออกหรือว่าออกจากงาน แต่ว่าวันที่ สิบห้า ใครจะมาออกมันกลางเดือน หรือไม่เขาอาจจะยื่นจดหมายอะไรอย่างเงี้ย คือมีคนมีคนทำให้เราตกใจด้วยการบอกว่าฉันจะไปแล้วนะ ไปวันที่ สิบแปด เลยนะคะ จะเป็น เนี่ย opposition กันทั้งเดือนเลยเนาะ อะไรกันก็ไม่รู้ วันนี้ก็จะเป็น ดาวพุธ opposite กับดาวพฤหัส เห็นไหมคะ สิบแปด สิบแปด ทีนี้เขาเป็น mutual reception กันเนาะ เพราะว่าพฤหัสเจ้าของธนู พุธเป็นเจ้าของมิถุน พุธอยู่ในธนู พฤหัสอยู่ในมิถุน เขาก็เหมือนจะช่วยเหลือกันนะเนาะ แต่ว่า <laughs> พุธอะ อยู่ในธนูแล้วคือนางมึน นางก็จะเพ้อ แล้วก็พูด verbosity มากนี่คือตัวอย่างของพุธธนูนะคะ พี่อุ๋ยเองค่ะ ก็คือพูดมาก พูดเพ้อเจ้อ อะไรก็ไม่รู้แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีดาวพฤหัสมาเลงอะนะ พูดถึงในดวงกำเนิดนะ แต่พอดีพี่อุ๋ยไม่มี ก็ยังเป็นความเพ้อเจ้อแบบคุ้มได้ แต่ถ้าสมมติว่า <laughs> พระพุธอยู่ในธนูแล้วโดนเล็งด้วยพฤหัสเนี่ย ก็จะมีความ extreme ขั้นสุดในความที่ว่าพูดแบบใส่สีใส่ไข่แต่งเติม เพราะฉะนั้นให้ระวังเรื่อง fake news เรื่อง เอ่อ ได้ยินหนึ่งแล้วไปบอกเป็นสิบอะไรอย่างเงี้ย เออ เหมือน เคยเคยเห็นคนแบบใส่ไข่ใส่สีไหมคะ ประมาณนั้นนะ exaggeration การพูดจาต่อเติมเติม ให้มันดูน่ากระโตกกระตากอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเอ่อให้ระวัง ให้ระวังเรื่องการเผยแพร่ข่าวข้อมูลที่มันไม่จริง หรือได้ยินมาแล้วก็อย่าเพิ่งรีบแชร์ ต้องคอย ระวังให้ดีนะคะ เอ่อแล้วก็ดาวพุธกำลังจะถอยหลัง อ๋อ ก่อนก่อนถอยหลังนี่ เอานี่ก่อน พลูโตค่ะ <laughs> พี่อุ๋ยจุดพลุให้ พลูโตฮิวพลูโตเข้าไปแล้วที่ราศีกุมนะคะ ออกจากมกรเรียบร้อย ออกไปเลย ออกไปเลย bye bye ไม่กลับเข้ามกรอีกแล้ว อีกจนอีก สองร้อย สามร้อย ปีข้างหน้า ซึ่งเราก็จะไม่อยู่แล้ว แต่เราก็จะเป็น ไปอยู่ในดาวดวงใหม่ หรือเป็นจิตวิญญาณใหม่ พี่อุ๋ยก็ไม่รู้เราจะไปเป็นอะไร แต่ตอนนี้ปัจจุบันนี้เราเป็น อยู่ทุกวันนี้เราจะไม่เจอพลูโตในมกรอีกแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เข้าสู่ ยุค Aquarius อย่างเต็มที่สมบูรณ์เนาะ ความเปลี่ยนแปลงมันจะไปเกิดขึ้น ในระดับมวลรวมเกี่ยวกับเทคโนโลยี เกี่ยวกับ เป็นการเท่าเทียมกันสิทธิของคนที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์มาก่อน เขาก็จะเริ่มมีสิทธิ์มากขึ้น แล้วก็ Aquarius อะคือบ้านไหนของคุณ บ้านนั้นน่ะก็จะได้รับ การเยี่ยมเยียนจากพลูโตเนาะ เป็นเวลา ยี่สิบ ปีด้วยกันนะคะ ถ้าคุณไม่มีดาวอะไรในบ้านนั้น มันก็จะไม่มี อะไรแบบเป็นรูปธรรม แต่ก็ต้องดูนะว่ามีอะไรอยู่บ้านตรงข้ามในราศีสิงห์หรือเปล่า หรือว่าโดนฉากไหมในพิจิกกับพฤษภ เพราะว่าเป็น fix ทั้งหลายทั้งปวงนะคะ เขาก็จะ enjoy enjoy การกุมฉากแรงของ พลูโต ซึ่งความหมายของเขาอะแปลว่าการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น พัฒนาการค่ะ อย่าไปกลัวนะคะ ทุกอย่างต้องเปลี่ยนไป อ่า new chapter of life นะจ๊ะ เตรียมตัว เปลี่ยนสมุดเล่มใหม่เลย chapter นี้ ฉันจะต้องเขียนบทให้มันดีขึ้น ต่อมาค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ อันนี้ก็เป็นวัน วี ไอ พี พี่อุ๋ยชอบ วันนี้ดี ก็เลย เพราะว่าพลูโตเนี่ยอยู่ที่ศูนย์ใช่ป่ะ แล้วใครเข้ามาเจอเขาเป็นคนแรก พระอาทิตย์จ้า พระอาทิตย์เข้ามาอยู่ในราศีธนูเป็น เป็น วันของชาวธนูละ ที่จะได้ enjoy พลูโต เขาจะ หกสิบ องศากัน นอกจากนี้ ดาวเสาร์กับ ดาวศุกร์ก็ยัง เป็นองศาเดียวกันอีกเนาะ สิบสอง สิบสอง หกสิบ องศากันนะคะ จึงเป็นวันที่เหมาะสมในการเริ่มต้น อะไรเลย อยากจะเริ่มอะไรเริ่ม อยาก อยากทำอะไรทำอ่ะ มันเป็นวันที่ดีมาก โดยเฉพาะยิ่งเรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะ หรือเรื่องเงิน เรื่องความสวยความงาม ทำไปเลย แล้วคุณจะชอบและพึงพอใจในผลลัพธ์ ผลลัพธ์จะอยู่ยาวๆไปเลยตลอดชีวิต ช่วยกาลปวสาน วันที่ยี่สิบหกนะคะ วันที่ยี่สิบหกเนี่ยดาวพุธถอยหลังแต่ว่าเขาเริ่ม station แต่วันที่ยี่สิบห้า station ก็คือหยุดอยู่นิ่งๆเนาะแล้วเขาอยู่ที่องศายี่สิบสององศาราศีธนูใช่ไหมใช่นี่ก็คือเขาจะแบบเดินหน้ามาอยู่ดีแล้วเขาก็หยุดนิ่งแล้วเขาก็จะถอยไปเรื่อยยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปดเนี่ยค่ะก็คือภายในเดือนเนี้ยเอ่อเดือนเดือน November ไปจนถึงกลางเดือน December ธนูนะคะเราจะไม่ควรเอ่อเดินทางเพราะว่าธนูเป็นเรื่องของการเดินทางการ immigration แบบว่าจะยื่นวีซ่าช่วงนั้นไม่ต้องแต่ถ้ายื่นไปแล้วก็ยื่นไปแล้วก่อนหน้านี้ไม่เป็นไรรอได้นะคะอาจจะช้านิดนึงหลัง Mercury Retrograde ทุกอย่างจะว่องไวก็ไม่ควรซื้อตั๋วไม่ควรซื้ออุปกรณ์เทคโนโลยีไม่ควรสื่อสารโดยไม่ทบทวนเสียก่อนเราเราสื่อสารได้ค่ะแต่เราต้องอ่านแล้วอ่านอีกดูซิว่าคนที่เราส่งไปนะคือคนที่ต้องการเราต้องการให้ให้ข้อความไปถึงหรือเปล่านะแค่นี้เองมันเกิดปีละสามครั้งเราก็จะชิลแล้วเราก็จะเริ่มดีลกับมันได้แล้วอ่าวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด นะคะไปปลายเดือนละก็จะมีปรากฏการณ์ดาวอาทิตย์หนึ่งร้อยยี่สิบองศากับดาวอังคารวันนั้นทุกคนก็จะมีความ energetic มีความอยากออกข้างนอกอยากออกกำลังกายอยากอยากทำนู่นทำนี่อะค่ะแล้วเราจะมีพลังใจมากขึ้นดังนั้นช่วงปลายปลายเดือนของเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมากเลยนะคะยกเว้นอีตรง Mercury Retrograde แค่นั้นเองนิดหน่อยอ่าต่อมาก็คือปลายเดือนเลยนะคือถ้าเป็นเมืองนอกอ่ะมันจะเกิดขึ้นวันที่สามสิบแต่ว่าเมืองไทยจะเกิดขึ้นวันที่หนึ่ง December ก็คือ New Moon นะคะ New Moon เป็นองศาเดียวกับเมื่อ New Moon วันที่หนึ่งพฤศจิกายนแล้วก็คือองศาที่เก้านะคะเพราะฉะนั้นใครมีองศาที่เก้าไม่ว่าจะราศีใดเลยคุณเตรียมตัวเตรียมตัวรับเรื่องใหม่ๆเพราะว่าสองเดือนติดเลยอ่ะพฤศจิกาธันวาถ้าเดือนพฤศจิกาไม่มีอะไรเริ่มต้นใหม่ธันวาต้องมาแล้วค่ะถ้าองศาแปด เก้า สิบนะเตรียมตัวเตรียมตัวอะไร New Moon กันมาให้ดีเลยนะคะคือก็ไปดูนะว่าราศีธนูของคุณคือบ้านไหนบ้านหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องทางบ้านนั้นนะคะเอ่อ enjoy Mars <laughs> ก็เพราะว่าตอนเนี้ยวันนี้เลยอะดาวอังคารอะอยู่ในห้าองศาราศีสิงห์ใช่ไหม ซึ่งอังคารในสิงห์อ่ะเขาโอเค อังคารชอบเป็นราศีแห่งความแสดงออก แห่งความแบบกล้าๆ เพราะว่าอังคารชอบแสดงออกอยู่แล้ว แต่ประเด็นคือเขากำลังจะถอยหลังจ้าวันที่หกธันวาคม ถอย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 ไปเรื่อยเลยนะ จนถึงปีหน้าเลย เดือนเลยวาเลนไทน์ไปอะค่ะ ถอยเข้ากรกฎอีก เออ ชาวกรกฎก็เตรียมรับ <laughs> รับ รับ ต้อนรับท่าน ท่านนายพลนะคะ ซึ่งเขาไม่ชอบหรอกราศีกรกฎนะ เขาอยู่สิ่งดีๆ แล้วเขาก็แบบ เอ้ย ดึงฉันไปทำไมที่กรกฎ ฉันไม่อยากจะไปอยู่ในครัว ฉันไม่อยากจะอยู่ในบ้าน แต่ว่าเดี๋ยวพี่อุ๋ยค่อยทำเนาะ ว่าอังคารถอยหลังอ่ะ จะเข้า เราจะเข้าไปกลับไปดีลเรื่องอะไร มันจะเกี่ยวกับเข้าไปแก้ไขหรือเข้าไปทำธุระเรื่องเกี่ยวกับกรกฎอีกรอบหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็หมดแล้วนะคะ สำหรับเดือนพฤศจิกายน มีทั้งสนุกทั้งตื่นเต้นเร้าใจ มีทุกอย่างฉากกุมเลงทราย ทุกอย่างที่ครบรสชาตินะคะ ก็หวังว่าทุกท่านจะมีวันอะไรอะ มี มีเดือนพฤศจิกายนที่ดี แล้วก็ไม่กระโตกกระตากมากนะคะ มีอะไรก็ปรึกษากันได้นะคะ เมนเข้ามากันได้ที่ข้างใต้นี้ วันนี้พี่วิลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ Good night ค่ะ สวัสดีค่ะ